เพลิดเพลินทั้งวัน ครบครันทั้งสาระและบันเทิง กับรายการคุณภาพของ สวท.ขอนแก่น ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ ทุกเหตุการณ์ที่คุณต้องทัน กับรายการข่าวท้องถิ่น ทุกวันเวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที เจาะเรื่องเด่นประเด็นร้อนรอบเมืองขอนแก่น กับรายการผู้ว่าพบประชาชน ทุกวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา คุยสนุก คุยสบาย ได้สาระครบรส กับรายการสามสาวเว้าแซบ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 10 นาฬิกา 10 นาทีถึง 11 นาฬิกา เพลินเพลงที่คัดสรรมาเพื่อคุณ ไปกับรายการเพื่อชีวิต เพื่อคุณ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 นาฬิกา 10 นาทีถึง 12 นาฬิกา เพลินใจวิถีไทยบ้าน พร้อมข่าวสารโรคภัยที่คุณต้องรู้ กับละครมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัว ทุกวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีถึง 20 นาฬิกา ห้ามพลาด ทุกรายการคุณภาพจาก สวท.ขอนแก่น FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ และ Facebook Fanpage คนพันแชร์ สวท.ขอนแก่น